ผู้ว่ามาล่มนี่ล่มกันทึกใจทึกข้อกันแล้วเราต้องได้ลงแต่เหือนเนาะต้องได้ไป
แม่นต้องได้ไป
โอ้ไปล่มกระต้ออยู่ในป่านะทุกคน ชาวมึกนี่จักกระบ่มีหน่อไม้โยะค่อยมาป่าอะไรลอกค่อยมาเลยเจ้านี่ได <laughs> เข้าป่าในแต่ละเทื่อต้องถือผ้าห่มไปนำเลย <laughs> ทักทายสบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่กำลังติดตามมาชมอยู่นะ สำหรับวิดีโอนี้ก็ทุกคนพา
ออกมา
ทุกคนมา
เพราะว่าไปแต่ละที่ก็ค่อย
เยี่ยมชม วิถีชีวิตของน้องมึกนะทุกคน
เห็นน้องเข้าป่ามามื้อนี้น้องก็สิมาเอาเข้าป่า
อ่า เป็นชาว งามชาว
ส่วนนายน้ำไม้ยัง
งามเผ่ามังกรชาวบ้านป้าทุกคนเป็น
น้ำไม้ไหลบ่
อ่าขวัญใจของหนุ่มๆหลายๆคนนะ
อันนี้มันเส้นทาง
ไปไป
สบายดีชาวมึกบ้านชวน
บัดสวน
<laughs> สิไปใช่นี่
ไปหาหน่อใหม่
ไปหาหน่อไม้ ไปเบิ่งชาวมึกหาหน่อไม้เลยคน ยังไกลบ่นี่
ยังไง พอได้งานอยู่
ระวังหน้าเนี่ย
ท่านได้กินข้าวบ่เจ้าไปหาหน่อไม้
แม่ตอนนั้นเอ๊ะนะเอียนทางมาไอ้ปไปเนาะเอาไม่ค่ะ มันปัดโล
ทางอันนี้ผู้เบ้าเอารถจกมาดุดไปหน้าจ้ะบ่
บ่
ว่าผู้เบ้าเอารถจกมาแปลงให้ไปหน้าชาวมึก เดี๋ยวตอนนี้กระแชกำลังมาแห้งได้ ชาวมึกคนงาม
จะเป็นเกสนึงละ
อ่าแม่นอันนี้ได้เสียงรถจกอันนี้ได้ชาวมึกเอ้ย ใช่ผู้บ่าวแปลงทางไปหาเจ้าอยู่หน้าพุ่นแหละ
เข้าในเปล่า เจอจะเข้าในเปล่า
หน่อไม้ยังเฮาสิไปหานี่
ทำไมอะไร
หน่อไม้อะไร
ไม่อะไร
มันฟังอย่างนึง
ทำไมอะไร
ฟังอย่างนึงอย่างไรจะคือเป็นคำถามของภาษาไทยนะหน่อไม้อะไรเขาว่า
บัดเฮาถามสมึกสมึกถามเฮาอีกทุกคนเลย
เออ
ทำไมอะไร
ก็คือไปหาหน่อไม้ไล่บ้านเฮาเอิ้นหน่อไม้ไล่
ในภาษาทางสมึกเอิ้นทำไมอะไร
หน่อไม้ไล่นี่อยู่เขตเฮานี่เป็นหน่อไม้ที่ว่าแซ่บได้แกงแซ่บกว่าหมู่หน่อไม้ไล่
แต่เวลาผู้
แม่
เวลาลงลงผู้เบาคือไปเส้นทางนี่บ่
ต้มก็แซ่บ
บ่
บ่เคยไป
แม่น
อ๋อทางใดเอาเขาลงลงผู้เบาไปนอนป่า
ไปทางไปทางเมืองน้ำ
ไปทางเมืองนอก
อ๋อทางใดมีเทียงหน้าไปไปทางนั้น
แม่นคัน แม่น
อ๋อ
คันมีผู้พาไปก็ต้องไปทางนั้นบ่อยากไปทางนี้
โอ้
อ๋อไปทางนี้แสดงว่ามันบ่ถึกเทียงหน้าเนาะ
แม่น
มีแต่ป่ามีแต่ดงไปนอนป่ากับยุงกัด เลยไปนอนเทียงหน้าต่อ
อ๋อสมมติว่าผู้ว่ามาล่มนี่ล่มกันทึกใจทึกข้อกันแล้วเราต้องได้ลงแต่เหือนเนาะต้องได้ไป
แม่นต้องได้ไป
โอ้ไปล่มกระต้ออยู่ในป่านะทุกคน <laughs> อันนี้คือต้องเขาต้องฮู้จักว่าวิธีไปล่มชาวชนเผ่าเผ่ามังกรได้เนาะ
แม่นทำก่อน
ชาวชนเผ่ามังกรต้องแบบนั้นทุกคนถ้าชาวมักต้องชวนลงไปเฮือนเลย มื้อแรงเฮาไปล่มนี่สองคนกับบ่าวบุญตานี่คันให้บ่าวบุญตาอยู่เฮาสิลง ถ้าเฮาที่ชอบเบิ่งบ่าวบุญตาสิพาไปทางใด
อืม วันนี้ก็สิเมื่อปะกันเด้อสามึก
จ้า
ให้เจ้าไปสองคนเด้อ
จ้า
ได้บ่
เฮาอยู่ก็ได้ซะ
ได้
บ่ได้ย่านบ่เบาเกล
บ่
บ่ได้ย่านเนาะ
เจาะหูกัน
ทางไหนสิจั่วจั่วนะ <laughs> สิเข้าทางนี้แหละ
อ๋อ
แม่น
เออไปทางใดก็ได้ ดีทุกคนเลยเพิ่นก็นำทางไปเด้อเฮาบ่ฮู้จักทางพี่น้อง
โอ้เจ้านุ่งแบบนั้นเจ้าบ่ย่านยุ่งบ่
อ๋อ
โอ้ยเพิ่นว่ายุ่งยุ่งใหญ่ส่ำใดเพิ่นเพิ่นก็สู้ได้
หมดแล้วนะ
ธรรมศาสตร์เนาะเสมอแถวบ้านเจ้าเนาะ
แม่น
อ๋อ
เฮาสองคนชาวมึกผู้เดียวเฮาลุ่มแล้วมื้อนี้
แม่นแม่น
<laughs> โอ้มันยังอันนี้หมูป่าบ่หรือหมู่บ้านบ่ กินหน่อไม้นี่ฮะ หมู่บ้านเนาะคือว่าหมูป่า
เดี๋ยวก็ว่าหมูป่าแล้วไหม เนี่ยอลีจัว ใช่เน่าเนี่ยแหละ
ใช้หน่อไม้นะ
บ่เห็น
ใช่เงี้ย
อ๋อ ใส่อะยะเฮา
อินมักแตงเตะบ่
บ่เห็นมาแตก
อ๋อ ให้นะให้อีนายเจ้า อายะละคืออีนาย ตาอีนายปู่ย่าอายะทั้งหมดแม่นบ่ ปู่ย่ากับอายะ
มีบงกิน
หึ บงกินเจ้าก็ย่านบ่บงบ่
ยา
อันนี้กกง่า เขาปลูกเวลาเขาเฮ็ดฮีดเขาจะคั่วเอาตัวนี้ คั่วเอาในง่านี่ไปตำใส่ข้าวเฮ็ดฮีด เคยเห็นเห็นหลายๆบ่อนของ อ่าชนเผ่ามะกองเขามาเฮ็ดข้าวแดกง่านะทุกคน ที่เราไปหลายๆบ่อนเห็นเขาคั่วง่าแล้วตำใส่ข้าวนึ่งข้าวเหนียวๆตำใส่จนมันเหนียวๆเห็นบ่ชะมึก
เขาว่าเขามามักเนี่ย
เด้นะหน่อไม้นะ
บ่เห็นมันยัง
โอ้เด้ได้เลยดิ โอ้ช้ำนั้นหน่อไม้กะยามันช้ำนั้นก็เอา ฮ่าโหคักเนาะ
ได้ฮะละมะโกดล่ะ
น้อยๆบ่เอาเด้อ
เออมักใหญ่ๆ
<laughs> มักใหญ่เนาะ
อืม
เอ้ย
ก็ได้นะ
อ่ะ นี่อลิจัวอ่ะบ่ะ
ไปทางพูดนี่ เอาทางพูดอันนี้ไผ่ล่ามมาแล้วมันบ่ยังมี
อืม
เขาไทยมีคิดค่ะให้ช่วยอะไรนี่
ทั้ง ชาวมึกนี่จักก็บ่มีหน่อไม้โยะค่อยมาป้าอะไรลอกค่อยมาเลยเจ้านี่ใด
เคยบ่เคยเข้าป่าเออ
นี่ทุกคน อันนี้จะเป็นไฮของชาวบ้านนะเพราะว่าเขตชาวลาวชนบทหมู่บ้านนี้เขาเจ้าส่วนหลายอะเขาเจ้าเฮ็ดไร่ปลูกข้าวทุกคนเห็นบ่ข้าวก็งาม
โอ้จิโร่ก็มีได้ชาวมึก
งามทุกคนเลยเขาเจ้าเสียหญ้าให้มันสะอาดให้มันเกลี้ยงไปเขาเจ้าปลูก
นี่คุยจิโร่ นี่คุยจิโร่พูด
เขาเจ้าซื้อจากตั้งแต่
แม่นบ่สิเนาะ
ต้นเขายัง
แม่นคุยจิโร่
ในเบื้องทางใดก็จะเป็นอ่า ข้าวพี่น้องเรือสมบูรณ์งามเลยพี่น้องเขาเจ้าก็จะเฮ็ดไร่ชนบทหมู่บ้านนี้ทุกคน
อย่าจกขี้เข็บโอ้ย มักอะไรจกนะขุดจับจับนั่นนึงเอามือแย่เลยโอ้
เพราะว่าถนัดเลยเนาะ
ยันขี้เข็บครบนะ
บ่เห็นหู
แสดงว่ามือมือเจ้าขี้ดื้ออีหลีหมู่เจ้า <laughs> มือเจ้านี่ เดี๋ยวเห็นหยังถ้าถ้าจะเห็นหยังอยากจับโลดเอาเลย
จกอีเล่ <laughs> ว่าอยู่ไปจกยานดออยู่ ได้บ่เฮาอยู่ทางหัวมัน
ได้
ผู้เฒ่าเขามักเว้าแต่คุณจิโร่แล้วบ่ให้อยู่ทางหน้ามันนี่เขาเว้า มันนั่นท่านนั่นนั่นนี่ได้เขาเว้า
อืมอืม บอลละนั่นแหละนกไข่
ก็บ่ละ มันบ่ละ
ก็เบลละ โดยจีนเนี่ยตะคามาลีใช่ไหม
เอาเฮ็ดบัดนี้ ผู้สาวนี่คุดจิรอสิท่านบ่
จบอีกแล้ว ฮะไปจะได้เขาจะส่องเบิ่งไปจะได้
โอ้จะใช้ไม้เงี้ยบัดนี้
ยังเลิก โอ้สูตรสาวหมึก ขุดจีรอทุกคน จกแล้วแย่แย่แล้วจกคือบัดนี้
<laughs> ขันมือเฮือนผูนี่ไปหาคุดจิรอและหาชูแม่ยากินเนาะ <laughs>
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วบ่ ใช้เบื้องตูนเป็นอะไรอย่าไปจับขี้เข็บได้อย่ามาขี้เข็บ
โอ้
นี่ได้เลยทุกคน
ตัวผู้ตัวแม่นี่นะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้
โมโห
ตัวแม่บ่จัก
ตัวแม่
บ่ฮู้หยังบ่มีหนัง
เออ
อืมบ่มีนั่งเจ้าก็เบิ่งไข่แม่นละแม่
อยู่ไส
บ่มีบ่ตัวผู้อ่ะดิ
ตัวผู้
เออ จีรอได้แล้วทุกคนเลยเอาไปต่อบัดนี้ ไปทางไหนมื้อนี้เนี่ย ฮะสิเข้าไปทางใด
ไปเข้าป่าต่อ
สิเข้าป่าต่อ
เจ้าป่าต่อ
โอ้ไปไปไปทุกคนเลย
ไปบนมีโนไม้ได้
เจอแล้วหน่อไม้
โอ้ย ใช้ เห็นบ่บานี่ มีบ่ มีจังอัน
อันนึง
ใช้ โอ้หน่อไม้เห็นแล้วอันนึง
เห็นบ่
เห็นเห็นเห็น ตาดีคือกันได้ค่อยกะ
จังเนาะ
นอนนึง
อืม
โอ้โอ้
เอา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 
พุ่นทางนั้นเขาฮักแล้วเบิ่งนั้นโอ้เขามาก่อนแล้วสมึก เขาฮู้ว่าเฮาสิมาเขามาก่อนแล้ว
บ่มีระเบิดบ่เนาะแค่นี้บ่
บ่มี
โอ
บ่ฮู้คือ้กัน
คอยละยานเด้ จะขุดหน่อไม้แห้งๆอีหลี งัดทางงัดงัดทางงัดแล้วบัดนี้เอ้า
อืม
มันเป็นจังได
ฮักแต่ยอดมันช้ำบาดนี่ค่อยเบิ่งแล้ว
ใหญ่อยู่บ่
ยังบ่ใหญ่
ยังบ่ใหญ่อีก โอ้เอาหาตัวใหญ่ๆบัดนี้ อ๋อยุงลายดิ
ต้องกลับสิหยัง
บ่ครบได้ค่อย
ได้ก็เรื่อง เรื่องซับ
เห็นบ่ ลกเอาบ่ได้บ่ ลกขึ้นหมดก่อนี่ ลกแล้วปลูกอีก
นี่นอนนึง
ใช่
น้อย
เอาละปิกี่ และ
ๆน่ะ
เออนี่
นะฮะ
อืม จากน้อยอยู่นี่นะสอง
แม่น
โอ้หากินหมานชาวมึงเนาะ
มาเลยสมึก
มันบ่พบจะบ่หน่อไม้นี่
บ่
มาแป๊บเดียวก็ได้เลยเนาะ
เห็นคน
อ่ายุ่งนะ
เห็นคนงามมา
ยุ่งอยู่หลังเจ้านะ
อย่ามัน
ยามันบ่ ยุงตอมแล้วชาวมึกหลายๆทุกคนผมเอ้ายามันวะตบปักปักอยู่เอ้า
ยุงลายทุกคนเลย ไปใส่อีก
โอ้หมานได้เราเห็นได้
โอ้
ใหญ่มาก
อืม
หมดหมูป่าลักกินเนาะ
แมน
นี่นี่สมึกนี่ โอ้ลายเลยจุดนี้ เบิ่งมวยหาได้
ยุงหลาย โอ้ เราหมานได้
ยังได้พออีกบ่สมึง ได้พออีกบ่ได้เห็นอีกบ่
แมน
โอ้มานตลอดทุกคนเลย โอ้
โอ้ใหญ่ตัวนี้
พอดีสินี่บ่
พอดี
พอดีแล้วสินี่ เอา
โอ้มีแต่หมูกินเนาะ
หาต่อบัดนี้พี่น้อง
บ่ทันบ่ทันหมูเลยแถวนี้เลย
หมูป่าบ่สมึง โอ้หมูป่าหลายเนาะ
แมน
เบิ่งนี่ทุกคน มีแต่หอยหมูป่าหมดพี่น้องเอ้ย โอ้ หมูป่ายังหลายเด้อพี่น้อง
คันเฮามาดักมันเจอเราได้นี่เลย
แม่ เจ้าอันนั้นชาวบ้านบ่ได้เฮ็ดแห่บ่สมึกซะ
เฮ็ด
จะได้เขาได้ลายอยู่บ่ ฮะถึกอยู่บ่
เป็นไรทึก
โอ้
ประมาณหนึ่งตัวสองตัว
โอ้ ได้แล้วมันมาอีก โอ้หมูป่าหลายทุกคนเลยเห็นบ่น้ำไหม้หมดเลยพี่น้องหมูป่าหากินทุกคน
ยุ่งยุ่งยุ่ง ยุ่งหลายยุ่งหลายยุ่งก็หลายช่ำหมูป่าคือกัน <laughs> พอหมูป่าหลายยุ่งก็แห้งหลาย
ในมวยเลย ในมันนั้น
เข้าไปลึกได้ยานเลยเจ้าบ่ยานบ่
น้ำกัน
เจ้าไปหาผู้เดียวเจ้าก็ไปบ่ชะมึกไปหาหน่อไม้นี่
บ่ไป
บ่ไป เจ้าไปหาแต่ก็เอาไปกับไผ
เธอให้น้องไปส่ง
ให้น้องไปชง มื้อนี้ยังโชคดีมีบ่าวบุตาพามา
อยู่กิโล เออ อันนั้นนะ
ใช่
บ่แม่น
หน่อไม้เน่า
<laughs> หนาวมาแล้ว
อ้าวหน่อไม้เน่า
แม่น
เป่าคันยำฤดูหนาวนี่ต้องนอนแบบนี้เด้แล้วก็เอาผ้าห่มปูแล้วก็นอนไปเลย
ยามนี้นี่ยุ่ง
ยุงลายเนาะยามนี้เนาะ
งูก็หลายยามนี้
ฝนตกอีก โอ้ มาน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  คันไปไวดิบ่เห็นเลยทุกคนเลยคนนอนอยู่นี่เลย เสื่องไว้อยู่นี่ก็ได้พี่น้อง โอ้มานซองทุกคน ม่วนความม่วนเด้
เอ้ยเฮามาไหนฮะ
อืม
Nhà đâu chủ chỗ ơi chứ. Nhà đâu chú?
มา
อันนี้ก็ได้งัดอันนี้ก่อนนะคะ
เอากินเสร็จแล้วบัดนี้เสียเฮา
อ้าวกองก้นจะคอยแล้วบานนี่ <laughs> โอ้ชื่อเจ้าก็ปืนมาเลยชะมึกนะ
โอ้
พูนนะ นี่
ยามัน
สักอีกเนาะตอนแรงเนาะ เบิ่งพี่น้อง
จะมีตู้ชักผ้าบ่
บ่มี
มีแต่ตู้มือ
เหือจนออกเหือตักเหือแตนพี่น้องเอ
ตู้มือ้ถือตู้กะแม่นบ่
ย ได้ได้จักนอจุดนี้นะ
<laughs> ตู้ชักผ้ามือถือ
หลาย
มาหลายปะ
ได้หลายเติมแล้วบ่
เบิ่ง
เบิ่ง
โอ
พอกิน้โอ้ได้หลายแล้วแกงชูผู้บ่าวกินมื้อแรกแล้วเนาะผู้บ่าวมาลินนี่
พอกินอยู่ อันนี้ยินก็ จะเว้าย่ำเมื่อกี้นะ
ต้องย่อข้าวบ่ บ่ชะมึก
ฮะ
ผู้บ่าวมาล่มนี่คันว่าผู้ใดถึกใจเจ้านี่เขามาคู่มือคู่มือต้องย่อข้าวเขาบ่
แม่น
โอ้
อ๋อสม
คันเขาหิวข้าวก็ย่อข้าว
นี่เป็นตามประเพณีของชนเผ่ามังกรได้ทุกคน
ว่าสมมึก คอยได้ยินเขาเว้าจะเว้าเมื่อกี้นี้แบบ รุ่นรุ่นผู้ใดจะเว้าว่าไปนอนแบบนี้นะเวลาลงลงผู้บ่าว
รุ่นแม่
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 รุ่นสมัยแม่
แม่นได้ยิน
โอ
ได้ยิ้นแม่เว้าพื้น
เว้าพื้นคันเวลามักผู้บ่าวต้องไปนอนแบบแบบนี้เลยอยู่นี่เลย
แม่น
โอ้เวลาเฮาเด็ดอ่าใบไม้แล้วก็มา มามาปูแล้วก็นอนเลย โอ้ทุกคนเลยชั่วโมงนี้เป็นยังไงชั่วโมงนี้มีแต่แท่งหน้า
แข่งนานี่แหละ อยากนอนพื้น
เออ นี่
นอนนอนเถียงให้เขาบ่ได้ได้เนาะพี่ทีดเขาแหละได้บ่
เทียงไห้บ่ได้บ่เทียงไห้
บ่ได้
บ่ได้เนาะโอ้มีเทียงหน้าได้ทุกคนเลย เอาบัดนี้มีแต่งัดทั้งงัดละ
คันบ้าบุตานี่บ่เราบ่พานอนนอกเถียงให้เถียงหน้ามีแต่ ในเมืองพู้นแหละ <laughs> บ้านพัก
ว่าว่าว่า ไปกับข่อยแบบนี้แหละข่อยสิพาสาวมึกนอนนี่แบบนี้แหละ แบบแบบนี้จึงคนบ่เห็นนะสาวมึก
แม่น
พอดีได้พอได้พอหมูป่าเลยแถวนี้หลาย หลายเลยทุกคนในหมูป่าแถวนี้พี่น้อง เบิ่งนี่หมูป่าหมดหากินทำไมเบิ่งเบิดเลยพี่น้องเอ้ยหมูป่าได้กินพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สาวมึกก็สิพาเฮาไปหาหน่อไม้หน่อไม้ก็โคตรหลายเลยทุกคนนี่นี่หน่อไม้หลายเห็นบ่พอได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ยมา เข้าแป๊บเดียวก็ได้หลายอยู่พี่น้อง
เข้าป่าหน่อไม้แล้วนึงเฮือชัดของเราก็บ่แต่เบิ่งคือฮ้อน
เคยเข้าป่า
บ่เคยเข้าป่า
บ่เคยเข้าป่าจะพอจะงาม
ครั้งแรกในชีวิตเข้าป่า เข้าป่ามื้อนี้ผู้บ่าวสองคนเลย
คันเข้าคันเข้าป่าในแต่ละเทื่อต้องถือผ้าห่มไปนำเลย <laughs> ล่มถึกคอแล้วต้องถือผ้าห่มไปนำเลยคันเข้าป่าแม่นบ่
เออ บัดบัดเข้าป่ามื้อนี้ถือแต่เสียมกับกับกระยัง
บ่มีหยังติดมา แม่น มื้อหน้าก็
อืม
มานเลยได้ผู้บ่าวสองคนไป
ถือผ้าห่มอีก
มื้อหน้าจะถือผมอีกนอนเลย
นำเลยจ้ะ
นอนเลย
เข้าแล้วบ่ต้องกลับ โอ้กินข้าวกันนำแล้วจึงกลับ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ย ยุงลายเบิ่งพี่น้องมามายุงหน้าผากเจ้า ชู้พี่น้องเอ้ย
เจ็ดนะ
แต่ก่อนเลยฮะล่ะ
<laughs> ยันเลย
อิหยัง
อ่าไป
อิหยังจะไล่นะ
ถอย
ยุง
ยุงลาย
ออกบ่
อ๋อ
ออก
โอ้ยแสดงว่ายุงกำไรเลยเนาะ
โอ้ยยุง
ไล่ลียุงกัดน้องพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังสิแก้เชื่อบ่บ่แก้ก็ยะ
ฮะยุงบ่น้อง
แม่น
ยังเจ้าไล่ตลอดเลยยุง
ค่ายแล้วเจ้านี่โอ้ยทางหลังเจ้าชื่อเจ้าก็บ่หุ้มทางหลังนะค่อยเบิ่งนะ
ยุง เอา
ฮะ
สิกลับเลยเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
ได้แล้วแล้วทุกคนเลย
พอแกงบ่บัดนี้
พอแกง
พอแกงแล้วเบิ่งหัน
พอได้แกงอยู่เห็นบ่
นี่ได้หลายเติบทุกคน
โอ้ธรรมศาสตร์เขตหมู่บ้านน้องอุดมสมบูรณ์ดูพี่น้องเอ้ยเข้าแป๊บเดียวก็ได้กินอาหารธรรมศาสตร์เลย
ไปหาข้าวเดียว บ่พอเท่าไรก็ได้กินหน่อไม้ของหาง่ายเขาว่าแต่ก็บ่ง่าย
แม่
<laughs> หลายคนเขาว่าของหาง่ายมันไปบ่เป็น
แม่
แต่วัดมาหาง่ายบ่ นี่ <laughs> เห็นบ่
เอา ไป
หูและสภาพนะทุกคน
หมูป่ากินเบิดแล้ว
หมูป่ากินเบิดแล้ว แสดงว่าเจะมาบ่ทัน
แม่น
คันเจ้ามาทันนี่เจ้าได้ทั้งน้ำไม้ได้ทั้งหมูป่า แต่มามื้อนี้ได้ได้แต่อ้ายมามื้อนี้นะอ้ายไปนำ หมูป่าบ่ได้ เอาจังได้จังนี้สิกลับบ่น้อง
แม่น
ไปกลับทุกคนเลย
ไปยัง
ย่างก่อน
ยกข้ออัน
เอ๊ะมียังเนี่ยยัง
เอ็ดล่ะ
กองเปียก
มียังอันนั้นน่ะมันแข้ง โอ้เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เอากระต้าเจ้าน่ะใช้รถ
เออ
เอาใช้กระต้าหันรถ
เก็บรถ
ยันถึกมือเขา
วางได้ ถึกอันนั้นแล้วเลยได้ ถึกหน้าเจ้า
ถึกตาเจ้าไร
แม่กันยังคืนนี่นะ ประจำ
เป็น
มันเป็น แต่ก็ปรุง
นั่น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 ช่องตู้ชามตู้นั่น
ปรุงครัว กบเลยเลย
มันบ่ออกนั่น
อืมจับเลย โอ้แมงแข็งจับแบบนี้เลยเนาะ
นั่นนั่นตัวนั้นกะ เออ
ยังยังอีกยังอีก
เอา
โอ้
ถอดเสื้อ
เอาไปไปจุดไหนเลย
เออ
เบิ้ง
ใช่
โอ
ตัวใหญ่มาก
้ ใหญ่บ่
แม่
ใหญ่ ใหญ่กว่านี้ก็มี
อืม
โอ้ น้ำมันลายเนาะ เอากลับทุกคนเลยกลับคืนขับสารแล้วพี่น้อง
โอ้ยุงในหลังนะ
โอ้ทุกคนเลย เวลากลับแนมซ้ายแนมขวาจะไม่แนมยังโน่
แม่นหาอันนั้น
อย่ามาหาน้ำมาอีก ฮะโอ้ไม่ยังอันนี้นะเขาได้ยังนี่นะ
ช่วยคุยก่อน
ฮะ
พี่เขาก็เห็นอยู่
บ่เห็น
เห็น อันนี้เราก็ถามว่าเขาเฮ็ดหยังนะ
เห็นบ่ เออ
เขาเฮ็ดคู่งู
เออนั่นเขาเผาควาย
เอาควายใต้
แม่น
โอ้
ได้ยังเคาะปอกๆอยู่บัด
แสดงว่าตะเรียกเจ็ดเนี่ยตลอดโห
เป็น ราชิโนหกสิบแปดเนี่ยแล้ว
โอ้
โอ้
จ่ายเนี่ยเลย
มาเจ๊
เจ๊จุละเจ๊จุเมืองดิ
เจ๊มงเจ๊ก็เจ๊ได้เลย
เออ
เจอแบบเจ๊กลำเลยฮะ
มันนำมาแล้ว
สองล้าน
โอ้
มีแต่ตัวใหญ่ๆควายกะ
โอ้นั่นแบบได้เรียกนั่นแบบได้เรียกไว้ขนาดบัดละ
ตะวันเลย
เห็นยังเอ๊ะนั่นนะ
ปอกหน่อไม้
บอกหน่อไม้
แม่น
อ๋อ นี่ทุกคนสาวมึกคุณสวยดุอีหลีพี่น้องเอ้ยถ้า ผู้ใดเป็นแฟนกับน้องวัฒนาอีหลีพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินมานขนาดพี่น้องเข้าป่าเข้าดงเด้
โอ้แกะเลยบ่
จะเอาไปแกง
โอ
จะไป้แกงมือเลยแกงเลย
แม่น
แสดงว่าหมู่บ้านน้องนี่คันเข้าป่าแป๊บหนึงก็ได้แล้วเนาะอาหารเนาะ
ได้
อ๋อ บ่ต้องซื้อของอยู่ตลาดเนาะ
แม่นคันว่าดุก็ได้คันว่าขี้คร้านก็บ่ได้
นี่ แม่นคันซื้อตลาดนี่ประมาณประมาณเท่าใดน้องอันนี้นะได้บ่ห้าสิบพัน
บ่ฮ้อน
บ่ฮอด เอาสุดก็ได้เนาะสามพันกีบเนาะ
โอ้แม่งอะไรเจ้าก็ตายอยู่
อ๋อ มาเขตนี่ธรรมศาสตร์อุดมสมบูรณ์อยู่ทุกคนเลย มันมีหมูป่าลายน้ำไม้กะลายพี่น้อง ก็เลย
แต่ชาวมึกได้น้อยนึง
น้องมึก
เอาบ่หลาย
<laughs> ยุง
เอาหลายก็กินบ่หมด
ปลากินหมดแล้ว
หมูป่ากินหมดแล้วยุงก็หลายเนาะ
แม่น
แบบยุงอยู่ในป่านี่คันอยู่ในเมืองนี่เป็นไข่แล้วเนาะ แต่ยุงเขตหมู่บ้านน้องนี่ธรรมดาบ่น้อง
แม่นธรรมดา
ยุงมันอยู่ป่าตามป่าตามดงพี่น้องเอ้ย
จับออกมาเลยนั่นแดงแล้วมือนะ จับมันแข็งกินนี่นะแดงแล้ว
<laughs> อย่างอีก
อย่าไปเช็ดชนะได้ จับข่ายหน่อไม้ไปเช็ดชนะบ่ได้เลย เอาเอาเอาสิเช็ดใช่แล้วว่าบ่ให้เช็ด ยิ้มงามงามชาวมึกคนงามชาวปลาหมึกชาวป่าชีละนอง
ขวัญใจหนุ่ม
บ่แม่นปลาทะเลได้ปลาชีละนอง
ขวัญใจหนุ่มไทยเด้
<laughs> เออขวัญใจหนุ่มไทยหลายๆคน
อืม บ้านเฮาก็มีปลาหมึกเนาะ <laughs>
มี เอฟ ซี หลายๆคนได้มาไปได้ไปหาชาวมึกได้ว่ะ
แม่นกินฮอดปลาหมึกหลาย
จัดให้จับตามคำขอนะมื้อนี้กะ มากับบังเอิญผู้ที่เห็นน้องไปหาหน่อไม้
น้ำไม้อะไรบ่ น้ำไม้ยัง
หน่อไม้ไล่
น้ำไม้ไล่เอ้าจะว่าผมกินได้น้ำไม้น้ำไม้อะไร
อาบังอะไร
อบังอะไร
อาบังอะไรคือคำถาม <laughs>
โอ้โหอบังอะไร ก็คือน้ำไม้ไรเด้อพี่น้องเอ้ย ภาษามังกรก็คืออบังอะไรอบังอะไร
คันค่ายแล้วเจ้าในมือนี่ได้อาบน้ำแล้วค่อยเบิ่งนี่ บ่อาบน้ำเจ้าอยู่ไส อาบอยู่ห้วย
ก็ได้ น้ำอยู่นี่ ใส่อะไรไปอาบ
อยู่ห้วยบ่หรืออยู่เช
อยู่ห้วยอยู่เซอาบบ่ได้มันขุ่น
ห้วย ไก่ชี่บ่ชื่อใช้ขี้นะบ้านนี้นะอยู่ทางไหนชี่นะ ไก่เติมเนาะ
แม่น
แต่ว่าอาบน้ำห้วย
ทาง อาบน้ำห้วยจุเราผู้ชายไปถ่ายอยู่น้ำห้วยตลอดเราไปอาบ
น้ำมันขึ้นนี่แหละแม่งนั่นนะ
ได้เลย ได้คลิปหนึ่งเลย
ผู้บ่าวมาแล้วแต่งงามๆแล้วบ่
เห็นปะ เวลามาเฮือนมาซานเพิ่นบอกว่าอายมาแล้วอายมาแล้วเพิ่นก็เลยทากระแปงเด้คันอายบ่มานี่น้องน้องบ่ทากระแปงบ่ บ่ทาเลยเนาะ มื้อนี้ก็สิให้ เอฟ ซี เบิ่งงามๆแน่ สะสามมึก เอฟ ซี คิดฮอดเจ้าหลายเด้ แต่บางคนก็ติดต่อเพจเจ้าบ่ได้เจ้าบ่ได้รับเป็นเพื่อนเขาเว้า
บ่มีสัญญาณ
โอ้
มีสัญญาณเนาะ
บ่มีสัญญาณทุกคนเลย
พอแล้วงามแล้ว
ใส่ว่าบ่สบายมื้อนั้นน่ะมาเยี่ยมมายามมื้อนั้นเจ้าบ่สบายอยู่แขนนะ
เศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว
เช้าแล้ว
โอ้นี่งามเลยทุกคน
ได้ไปเอาไม้ต่ออีกมื้อนี้นะ
เดี๋ยวต้อง
ได้ยินเสียงนี่สบายดีเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
มามื้อนั้นบ่สบาย
งาม งามกว่าเก่าเนาะมามื้อนี้
มามื้อนี้งามกว่าเก่า โอ้มามื้อนี้น้องแต่งตัวเซ็กซี่ทุกคนเลย โอ้แปลกเลยทุกคนมาเขตชนบทอ่าได้เห็นผู้สาวลาวบางคนก็ มีสร้อยคอสองเส้นตลอดบ่ได้หนักบ่เนาะบ่เนาะบ่หนักบ่
เออ
บ่
บ่แม่นสร้อยคอผู้บ่าวซื้อให้บ่
บ่แม่น
บ่แม่น
ใส่พอลาสาวลาเบาซื้อให้
อ๋อ น้าบ่าวซื้อให้แสดงว่าผู้บ่าวซื้อให้
บ่แม่น
คันมีอีกก็สิใช้อีกเนาะใช้มาสามมาชี้ก็ใช่บ่
ถ้าจนว่าคันได้สาม สี่เส้นห้าเส้นก็ใส่
บ่
อ๋อใส่แต่ซอง คันเวลาอาบน้ำก็แกะออกบ่ อาบเลย โอ้ทุกคนเลยเพราะว่าสาวเขตชนบทเขาเจ้ามักใส่สร้อยคอได้พี่น้องเอ้ยสองเส้นสูงสุดสองเส้นก็คือเป็นสร้อยคู่เด้ <laughs> ถ้ามีคู่แล้วก็ต้องให้
เด้แหวนน่ะมีผู้มันแล้วในมือน่ะกะ
โอ
เบิ่ง้ดูน่ะเบิ่งดูน่ะ
มามื้อนี้มีแว่นี่ได้ทุกคนเด้
อ่า
ผู้ใดมันเจ้าน้อง
เฮาซื้อเอง
โอ้
ชื่อเอง
เจ้ามันเอง
แม่น
<laughs> นี่พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนคิดฮอดสมึกหลายมาเยี่ยมมายามน้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังของฝากของตอนทุกคนเลยเพราะว่าจัดให้ตามคำขอ เอฟ ซี ให้โดนๆก็ไปเยี่ยมไปยามไปไลฟ์สดมื้อนี้บ่มีสัญญาณเนาะ
แม่นแต่ดนแล้วบ่มีสัญญาณ
หมู่บ้านน้องเพราะว่า โอ้เพราะว่า เอฟ ซี
ใน
ได้อยู่เฮา
หลายๆคนบอกว่า
สองสามทิศแล้ว
ช้าเนาะ ฝนตกสัญญาณมันบ่จักได้
เอฟ ซี หลายคนบอกว่าสาวหมึกเป็นหยังสาวหมึกติดต่อสาวหมึกบ่ได้เลยอยากทักหากับสาวหมึก แต่เพิ่นบ่ได้รับเป็นเพื่อน เพราะว่าหมู่บ้านน้องช่วงนี้บ่มีสัญญาณเนาะสายขาดเลยเนาะ
เอฟซี เฮาก็ทักหาว่าน้องบ่ฮับว่ะ
แม่น
แม่นทุกคนเลย
ลิ้นได้อยู่แต่เข้าเพจบ่ได้
เข้าเพจอ๋อ
แม่น
สัญญาณมันขาดพี่น้องสายสัญญาณทุกคนเลย เพราะว่าหมู่บ้านเฮาก็ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนฝนตกตลอด อ่าพายุเข้าตลอดเลยหมู่บ้าน
แม่น
อ๋อ สายจนขาด <laughs> เบิ่งก่อน ฟังเสียงก่อน อันนี้นั่นแล้ว
บ่ได้ดอกอ่าเข้าได้ ไอ้อยู่เฮาเสียงกันกบมาได้อยู่
คันบ่ได้นี่เฮาใส่ไม้อีกเฮา
บ่ได้ไปให้ไปชวนบ่มื้อนี้ บ่ได้ไป
ถ้าเอาตรงมันกินกิน
เป็นจังได๋สมึกมามื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้อง
กินข้าวเช้าแล้วข้าวเที่ยงยังบ่ได้กิน
โอ้
อ๋อบ่มีอาหารบ่
บ่ายโมงแล้วได้นี่
ตอนนี้ฮอดหนึ่งโมงแล้วเด้
แม่นบ่มีอาหารกิน
บ่มีอาหารกินไอ้พ่อแม่ไปไสหมดมื้อนี้น้อง
แม่อยู่เรือน
เปิดเลยแกไม่เปิดเลยแกละเฮยล่ะเยี่ยมกี่เฮยเป็นจังได๋แล้วแล้วบ่เสียหญ้าให้เสมอ
ยัง
ยังอ๋อ
หากะแล้วดำนา
โดยโดย
หากะแล้วดำนามื้อนี้
อ่าข้อยเห็นคลิปอ่าบ่าวผู้ไทยกับบ่าวไก่เว้าว่ามื้อนั้นเจ้าไปอ่าถือผ้าห่มไปนอนเถียงนาแม่นอีหลีบ่เจ้าไปนอนกับผู้บ่าวบ่
แม่น บ่ไป ไปเบิ่งไปไปเฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งซื่อๆมีหลายคนเขาอยากรู้ก็เลยไปเฮ็ดให้เขาเบิ่ง
อ๋อเวลาเคสเนอะ อ๋ออยากรู้ประเพณีบ้านเฮา
อ่า
แม่น
การลมผู้บ่าว เขาบอกว่าไปนอนป่านอนเถียงนาก็เลยน้องๆก็สิเ
แม่น
คิดว่าคิดไว้ลีได้จะว่าชาวมึกเอาผัวอะไร
ฮ็ด <laughs> ก็เลยเจ้ามื้อนั้นก็อ่าเฮ็ดแบบตามประเพณีบ้านเฮาแต่แต่ความจริงก็ไปกลางเว็นบ่ได้เนาะกลางคืนไปได้ทุกคนข้อยละเบิ่งแนมเบิ่งคลิปอ่าเบิ่งคลิปเจ้าบอกอันนั้นมื้อนั้นเจ้าเจ้าแนะนำให้รู้จักประเพณีบ้านเฮาข้อยก็เลยโอ้แม่นแท้บ่แม่นแท้บ่ซะมึง
แม่น แม่น
แม่นเนาะประเพณีชนบทบ้านเฮาต้องแบบนั้นพี่น้องเอ้ยเจ้าก็เคยไปบ่แถวนั้น
บ่เคย
น
เราผู้บ่าวพาไป
ี่
<laughs>
<laughs> แม่นบ่บ่เคย
บ่มีผู้พาไป คันมีสิไป
ไปบ่น้ำอายมื้อแลง
อ๋อ
ไป
เอา <laughs> เฮาสิอยู่ได้บัดนี้เถอะ
ไอ้พ่อแม่จะบ่ให้บอกกันจะไปจะไปนะ
ลักไป
ลักไปกลางคืน
<laughs> โอ้
โอ้แสดงว่าเวลาไปนี่ปิดหมดดอกไฟฟ้า
เขาก็เห็นแล้วตอนจะไป
เขาบ่เห็นเขานอนอยู่เรือนครัว
โอ
อ๋อสมมุติว่าคนในพ่อไอ้แม่เห็นเนี่ยบ่ต้องไปตอน
้
แม่น
นั้นเนาะเวลาเขานอน
ไปตอนเขานอนแล้ว
เขาหลับแล้วเลยลักไป
แม่น
อ๋อพี่น้องเอ้ยเวลากลับมาจักโมงบัดนี้
หนึ่งโมง
หนึ่งโมงเวลาไปนี่ต้องลงไปแอมซื่อๆบ่
แม่น
มีขนมแล้วกินกินอยู่หั่นเลยอยู่เที่ยงนา
แม่น
อ๋อกินขนมแล้วเว้าลมแล้วก็กลับบัดนี้เนาะ
โดย
อ๋อเว้าแบบตามภาษาบ่าวสาวเนาะ
ใช้จะว่าห้องนอนเจ้านอนล่มอยู่หันอยู่ห้องนอนคือลงไปบ่อนอื่นฉันเดี๋ยวจะว่า
อ่าสมมุติว่าคันผู้สาวผู้บ่าวที่เราถูกใจเนาะ
แม่น คันเราถูกใจ
อ๋อ
คันเขามักเรา เราก็มักเขา
อ๋อ
โอ
ไปได้
ต้อง
้
ต้องไปลมอยู่หั่นอีก
แม่น
ตอนที่เบ็ดอ่าขั้นตอนที่เบ็ดก็คือไปลมอยู่ห้องอ๋อทุกคนเอ้ยขั้นตอนที่สองคือไปลมอยู่เถียงนา
ถือใจถือคอกันแล้วยังลงแต่เฮือนเนาะ
อ่า แล้วก็หัด้
โอ ประเพณีบ้านเฮาก็แนวนั้นได้
ถามให้มันชัดเจนเนาะอยู่ป่าอยู่ดงมีคันถ้าเจ้ามักข้อยข้อยมักเจ้าก็สิเว้าให้ชัดเจนแบบแฮงๆเลยแค่นั้น
อืม
คันเว้าอยู่ตามเฮือนได้ยินคนอื่นอ่าคนอื่นได้ยินเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
ก็เลยบ่กล้าเว้าทุกคน พี่น้องเอ้ยมันเป็นตามประเพณีข้อยได้คิดว่าสมัยตะกี้มีเดี๋ยวนี้ยังมีบ้านเฮาเนาะประเพณีชนบทสุภาพบุรุษพี่น้อง
คันว่าลมผู้บ่าวถูกใจแล้วนี่ค่าดองมีอย่างนี้เจ้าเป็นผู้เว้าบ่เว้าเองบ่
แม่นเว้าเอง
เว้าเองเนาะ
เว้าเอง
อย่าให้พ่อให้แม่เป็นคนเว้า
ให้พ่อแม่ก็
ให้ให้พ่อแม่เว้าตามหลังเราเว้า
โอ้
อ๋อจะเว้าก่อน
ก่อน
เจ้าเว้าก่อน
แม่น
อ๋อพี่น้องเป็นตามนั้นเด้อทุกคนเลยเวลาขาดองจะเอาเมียทางนี้สาวขาดองสาวมึกเมื่อนั้นเท่าใดจะบอกสามสิบล้าน
แม่น
สามสิบล้านแต่ก็
มามื้อนี้รุดอีก รุดเท่าได้มามื้อนี้รุดบ่
แต่ก็ แต่ค่อยท่าแม่แม่เจ้าแล้วเมื่อกี้นี้แม่เจ้าว่าห้าล้านก็เอา <laughs> จะเอาได้ปะ
เอาได้
นี่ <laughs> หยอกหยอกทุกคนเด้ไอ้แม่ก็บ่ได้เว้าละพี่น้องเฮาก็ยังบ่ทันได้ถามเฮาก็หยอกสาวมึกทุกคนคันบ่หยอกบ่ได้ม่วนพี่น้องเอ้ยบ่ได้หัวเฮาต้องหยอกแบบนี้ล่ะพี่น้อง
นักไหนกันอย่างเงี้ย